สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เฟยก็มาพร้อมกับแบบทดสอบทั้งหมด ยี่สิบ ประโยคค่ะ แต่วันนี้เนี่ยประโยคที่ฝ้ายเลือกมาไม่ยากมากฝ้ายก็เลยอยากจะเพิ่มความยากเพื่อให้ท้าทายนะคะ โดยการที่ฝ้ายจะไม่พูดประโยคภาษาอังกฤษแหละฝ้ายจะพูดเป็นภาษาไทย แล้วให้แต่ละคนลองนึกดูว่า เอ๊ะถ้าเกิดเราจะพูดแบบเนี้ย แต่จะพูดเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ เราจะได้เป็นประโยคว่ายังไงนะ ฝ้ายรับรองเลยว่าใครที่กดติดตามเพจของฝ้ายมาสักพักแล้ว ต้องทำได้เกินครึ่งแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าใครพร้อมแล้ว อย่าลืมช่วยกันนับคะแนนของตัวเองด้วยว่า ทั้งหมดเต็ม ยี่สิบ คะแนนวันนี้ เราได้กันกี่คะแนน ถ้าดูจบแล้วอย่าลืมคอมเมนต์คะแนนมาอวดเพื่อนๆ แล้วก็อวดฝ้ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ประโยคที่หนึ่งค่ะ ถ้าฝ้ายไม่ได้เจอกับฝ่ายตรงข้ามมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะฝ้ายก็เลยถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม ไม่เจอกับเขาสักพักแล้ว เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงนะ How have you been? How have you been? ปกติจะถามเขาแค่ว่าสบายดีไหม เราใช้ How are you? แต่ถ้าเกิดจะเน้นว่าตั้งแต่เจอกันครั้งที่แล้วนู่น จนถึงตอนนี้เป็นระยะเวลาสักพักที่ไม่ได้เจอกัน ก็จะเปลี่ยนนิดนึง เพิ่มจาก How are you เป็น How have you been? ประโยคที่สองค่ะ เชิญนั่งได้เลยนะ เชิญนั่งได้เลยนะคะ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า Please have a seat. Please have a seat. ประโยคที่สามค่ะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามขอเวลาแป๊บหนึ่ง เราก็เลยบอกเขาไปว่าตามสบายเลยไม่ต้องรีบนะ ตามสบายเลย พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Take your time. Take your time. ตามสบายเลยนะ Take your time. ถัดมาค่ะ เพื่อนกลับมาแล้ว แต่เอ๊ะ เราลืมว่าเมื่อกี้คุยกันถึงไหนแล้วนะ เอ๊ะ เมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนแล้วนะ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงดีคะ Where were we? Where were we? เอ๊ะ เมื่อกี้เราคุยกันถึงไหนแล้วนะ ประโยคที่ห้า เอ้า แกรู้จักคนนั้นด้วยเหรอ โลกกลมจังเลยอะ โลกกลมจังเลยอะ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า What a small world. What a small world. ประโยคที่หกค่ะ ฝ่ายตรงข้ามพูดอะไรบางอย่างที่ตรงกับที่เรากำลังจะพูดพอดีเลยอะ เราก็เลยบอกกับเขาไปว่า ฉันว่าจะพูดอย่างนั้นพอดีเลย พูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงดีคะ I was going to say that. I was going to say that. ประโยคถัดมาค่ะ อยากให้กำลังใจเพื่อนให้เขาลองทำอะไรบางอย่างสักตั้งหนึ่ง ลองดูสักตั้งหนึ่ง ลองหน่อยนะ พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ว่า Give it a try. Give it a try หรือ Give it a shot. Give it a shot ต่อกันเลยไวๆนะคะ มันใช้เวลานะ ให้เวลากับมันหน่อย มันใช้เวลา It takes time. It takes time. เฮ้ย อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ มันเรียกว่าอะไรนะ อันนั้นมันเรียกว่าอะไรนะ What is it called? What is it called? เห็นฝ่ายตรงข้ามทำหน้าเศร้าๆ แล้วก็เลยถามเพื่อนว่า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น What's going on? What's going on? หรือ What happened? What happened? What's going on? เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เพื่อนกำลังชวนกันไปเที่ยวทะเลเดือนหน้า เราก็เลยบอกว่า เฮ้ย ไปด้วยสิ นับฉันไปด้วยนะ ภาษาอังกฤษได้ว่า Count me in. Count me in. แต่ว่า เฮ้ย ฉันไม่ไปด้วยนะ ฉันไม่เอาด้วยนะ Count me out. Count me out. ฉันไม่เอาด้วยนะ เอ๊ะ เมื่อกี้ว่าจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ว่าลืมไปซะแล้ว มันหลุดออกจากสมองฉันไปเลยอะ It slipped my mind. มันหลุดออกไปจากสมองฉันซะงั้น It slipped my mind. หรือจะพูดยังไงก็ได้ค่ะ Never mind, I forgot it. เออ ช่างมันเถอะ ฉันลืมมันไปแล้วอะ Never mind, I forgot it. It slipped my mind. จะบอกเพื่อนว่าเรื่องนั้นมันไม่ได้สำคัญหรอก มันไม่ได้สำคัญ It doesn't matter. It doesn't matter. หรือ It's not important. It's not important. มันไม่สำคัญค่ะ เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเองนะ เดี๋ยวนี้ฉันเลี้ยงเอง This is on me. This is on me. หรือ This one is on me. This one is on me. หรือ It's my treat. It's my treat. อันเนี้ยให้เป็นการเลี้ยงของฉันเอง ลองมาเป็นฉันดูสิ ลองเอาใจเธอมาใส่ใจฉันดูสิ จะได้เข้าใจฉันสักที Put yourself in my shoes. Put yourself in my shoes. ฉันพร้อมฟังแล้วเนี่ย รอฟังอยู่เลยอะ I'm all ears. I'm all ears. พร้อมฟังแล้ว เล่ามาได้เลยจ้ะ เอ๊ะ ฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ย ฟังฉันอยู่หรือเปล่า แบบง่ายๆก็จะได้ว่า Are you listening to me? อย่าลืม to นะคะสำคัญมาก Are you listening to me? แต่จะให้มีความยากขึ้นมานิดนึง Are you with me? เอ๊ะ ฟังกันอยู่หรือเปล่า เราคุยกันเรื่องนี้ เธออยู่เรื่องเดียวกับฉันใช่ไหม Are you with me? โล่งใจไปที โล่งใจไปที What a relief. What a relief. และข้อสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวจะส่งข้อความไปหานะ เดี๋ยวฉันจะส่งข้อความไปหา I will text you. I will text you. เป็นยังไงกันบ้างคะ เต็ม ยี่สิบ คะแนน แต่ละคนได้กันกี่คะแนน อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกฝ้ายและเพื่อนๆข้างล่างนะคะ ส่วนถ้าเกิดใครอยากฝึกฝน ฝ้ายก็แนะนำให้ดูคลิปนี้ วนซ้ำวันละหนึ่งรอบ เป็นระยะเวลาสัก สี่ห้า วัน ฝ้ายคิดว่าก็น่าจะทำคะแนนได้ สิบเก้า ไม่ก็ ยี่สิบ คะแนนเต็มเลย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไว้ที่หน้า Facebook ของตัวเองนะคะ จะได้เอาไว้ทบทวน แล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe กันใน YouTube Channel ของฝ้ายด้วยนะคะ เจอกันกับฝ้ายคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย